สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลุกขึ้นยืนนะครับจากท่านั่งไม่ว่าจะเป็นนั่งข้างเตียงหรือว่านั่งบนเก้าอี้ที่ถูกต้องและมีความปลอดภัยนะครับซึ่งหลายๆท่านมักจะประสบกับปัญหานะครับลุกขึ้นยืนแล้วยืนได้ไม่เต็มที่หรือว่าเวลาลุกขึ้นยืนแล้วเสี่ยงต่อการหกล้มได้ค่อนข้างสูงนะครับปัญหามันมักจะเกิดจากการที่1คือท่านเองเนี่ยนั่งอยู่ข้างเตียงหรือว่าในเก้าอี้ที่ค่อนข้างลึกนะครับแล้วตำแหน่งของเท้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นเดียวแบบนี้นะครับผมเองก็อาจจะลุกขึ้นยากเช่นเดียวกันนะครับวิธีการที่จะลุกขึ้นให้ได้ง่ายนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือให้ท่านนะครับเลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับโดยที่ให้ขอบของเก้าอี้หรือขอบของเตียงเนี่ยอยู่กึ่งกลางของต้นขาพอดีนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ลากเท้านะครับมาด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเนี่ยเรารองรับนะครับพอได้พอดีนะครับน้ำหนักตัวนะครับทิ้งอยู่ที่เท้าทั้งสองข้างให้น้ำหนักเท้าเนี่ยนะครับลงน้ำหนักไปที่พื้นได้เต็มที่นะครับความกว้างของเท้าก็เช่นเดียวกันนะครับควรอยู่ในความกว้างที่เหมาะสมนั่นก็คือกว้างเท่ากับประมาณลำตัวของเราหรือว่ากว้างเท่ากับไหล่นะครับแล้วค่อยลุกขึ้นยืนนะครับตัวตรงก่อนที่จะเดินนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ